นี้แหละ สีเขียวนี้ใช่ไหมทุกคนดังนั้น ทำไม่เป็นทุกคน ทุกคนฟังเราก่อนอยู่ support หัวใจเราเดี๋ยวนี้นะคือสองสามอาทิตย์ที่แล้วเราต้องการกระเป๋าใบนี้มากเราชอบกระเป๋าถุงเราก็เลยคิดว่าเออมันน่ารักดีใส่ของไปทำงานกุ๊กกิ๊กเป็นกระเป๋าถักก็ F มาหนึ่งใบสีเขียวนี้ก็ชอบสีเขียวนี้น่ารักแล้วก็ F สีชมพูมาอีกหนึ่งใบสี เป็นสองใบก็ไหนๆก็สั่งจากต่างประเทศแล้วก็ F มาสองใบคือชมพูนี้แหละ สีเขียวนี้ใช่ไหมทุกคนดังนั้นมันมีไปรษณีย์มาส่งมาถึงทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคน ทุกคนเป็นได้ เองทุกคนไอ้ ก็เกิดจากจะพูดไอ้ห่าแล้วล่ะแต่พูดไม่ได้เกรงใจลุงเอเดี๋ยวลุงเอหาว่าพูดจาไม่เพราะทุกคนมันคืออะไรทุกคนมันคือกระเป๋าอะไรทุกคน กระเป๋า ดี ไอ วาย ทุกคนไม่ได้อ่านให้ดี ก็นึกว่ามาถึงก็จะดีๆอย่างนี้เลยนึกว่ามาถึงบ้านแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยสบายเลยทุกคนเราไม่อยากได้มันแล้วทุกคนเราไม่อยากได้มันแล้วทุกคนเราทำไม่เป็นทุกคน ทุกคนฟังเราก่อนอยู่ support หัวใจเราเดี๋ยวนี้นะคือสองสามอาทิตย์ที่แล้วเรา แล้วเราต้องการกระเป๋าใบนี้มากเราชอบกระเป๋าถุงเราก็เลยคิดว่าเออมันน่ารักดีใส่ของไปทำงานกุ๊กกิ๊กเป็นกระเป๋าถักก็ F มาหนึ่งใบสีเขียวนี้ก็ชอบสีเขียวนี้น่ารักแล้วก็ F สีชมพูมาอีกหนึ่งใบสีเป็นสองใบก็ไหนๆก็สั่งจากต่างประเทศแล้วก็ F มาสองใบคือชมพูนี้แหละ สีเขียวนี้ใช่ไหมทุกคนดังนั้นมันมีไปรษณีย์มาส่งมาถึงทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคน ทุกคนเป็นได้ ให้ข้าพเจ้าถักเองทุกคนไอ้ ก็เกิดจากจะพูดไอ้ห่าแล้วล่ะแต่พูดไม่ได้เกรงใจลุงเอเดี๋ยวลุงเอหาว่าพูดจาไม่เพราะทุกคนมันคืออะไรทุกคนมันคือกระเป๋าอะไรทุกคน กระเป๋า ดี ไอ วาย ทุกคนไม่ได้อ่านให้ดี ก็นึกว่ามาถึงก็จะดีๆอย่างนี้เลยนึกว่ามาถึงบ้านแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยสบายเลยทุกคนเราไม่อยากได้มันแล้วทุกคนเราไม่อยากได้มันแล้วทุกคนเราทำไม่เป็นทุกคน คนไอ้ ก็เกิดจากจะพูดไอ้ห่าแล้วล่ะแต่พูดไม่ได้เกรงใจลุงเอเดี๋ยวลุงเอหาว่าพูดจาไม่เพราะทุกคนมันคืออะไรทุกคนมันคือกระเป๋าอะไรทุกคน กระเป๋า ดี ไอ วาย ทุกคนไม่ได้อ่านให้ดี ก็นึกว่ามาถึงก็จะดีๆอย่างนี้เลยนึกว่ามาถึงบ้านแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยสบายเลยทุกคนเราไม่อยากได้มันแล้วทุกคนเราไม่อยากได้มันแล้วทุกคนเราทำไม่เป็นทุกคน